โค้ชพี่น้อยอาจารย์เรวดีสุขสรันรม ขออนุญาตใช้เสียงนำทุกคนทำสมาธิ จากนี้ขอให้หาที่ที่เหมาะสม นั่งลำตัวให้ตรง ดำรงจิตให้แจ่มใส ทำร่างกายทั้งหมดให้ผ่อนคลายเบาสบาย หลับตา ให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆสักสามรอบ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ จากนี้ให้นำความรู้สึกไปที่ปลายเท้า ทำความรู้สึกให้ผ่อนคลายเบาสบาย แล้วไล่ความรู้สึกขึ้นมาเรื่อยๆ ที่ข้อเท้า พร้อมกับความรู้สึกขอบคุณขาทั้งสองข้าง เคลื่อนความรู้สึกขึ้นมาที่ปลีน่อง หัวเข่า ขอบคุณ พร้อมทั้งทำความรู้สึกให้ผ่อนคลาย เบาสบาย เคลื่อนความรู้สึกขึ้นมาเรื่อยๆที่หน้าขา ทำความรู้สึกให้ผ่อนคลาย เคลื่อนความรู้สึกขึ้นมาเรื่อยๆที่รอบเอว นึกถึงอวัยวะข้างใน อวัยวะทุกส่วนในช่องท้อง ทำความรู้สึกขอบคุณ เคลื่อนความรู้สึกขึ้นมาเรื่อยๆ ที่ปลายมือทั้งสองข้าง ที่แขนทั้งสองข้าง แผ่นอกทั้งหมด แผ่นหลังทั้งหมด ทำความรู้สึกขอบคุณ หัวใจ ขอบคุณ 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 พร้อมทั้งทำความรู้สึกผ่อนคลาย เคลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆ ถึงหัวไหล่ ต้นคอ กล้ามเนื้อทุกอย่างให้ผ่อนคลายออก ผิวหนังทั้งหมด และที่เป็นผิวหน้า รู้สึกผ่อนคลายออก โดยเฉพาะระหว่างคิ้ว รอบๆตา กล้ามเนื้อทั้งศีรษะ ผ่อนคลายเบาสบาย ทำความรู้สึกขอบคุณ อวัยวะสำคัญในศีรษะ นั่นก็คือสมอง ขอบคุณ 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 จากนี้เราผ่อนคลายดีแล้วทั้งร่างกายและจิตใจ ให้เราทำความรู้สึก ขอบคุณตัวเอง ที่นำตัวเองมาปฏิบัติสมาธิในวันนี้ เพราะเรารู้แล้วว่า นี่คือกิจกรรมที่เราแสดงออกถึงความรักตัวเองอย่างแท้จริง เป็นหนทางสร้างความสุขให้เกิดขึ้นภายใน และความสุขนี้จะเป็นพลังให้เราทำสิ่งต่างๆในชีวิตได้สำเร็จมากขึ้นมากขึ้น ด้วยที่ต้นสติของเรากำลังเจริญเติบโต ผ่านการฟูมฟัก ด้วยสายธารของสมาธิ อันชุ่มเย็นและอุดมให้หลอมรวมเป็นหนึ่ง กับดินแดนอันอุดม ความเป็นไปได้ทั้งมวลในจักรวาลนี้ ผ่านประตูของโอกาสที่ไม่สิ้นสุด พร้อมทรัพยากรอันมั่งคั่ง จากนี้ให้ทุกคนจินตนาการถึงคนที่เรารักมากที่สุด หรือคนที่เขารักเรามากที่สุด แบบไม่มีเงื่อนไข อาจจะเป็นหนึ่งคน สองคนหรือสามคนก็ได้ โดยนำมือข้างซ้ายมาทาบไว้ที่หัวใจ ให้รู้สึกถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั้น ทั้งที่เรามีให้เขา และที่เขามีให้เรา ตระหนักถึงความรู้สึกรัก ด้วยหัวใจอันอิ่มเอม สดชื่น หัวใจอันบริสุทธิ์ รู้สึกถึงความรัก ที่ทำให้เรามีความหมาย ที่ทำให้เรามีคุณค่า ในการอยู่บนโลกนี้เพื่อใคร แม้เพียงสักหนึ่งคน หรือเพื่อคนมากมาย คุณค่าของเรานั้น ก็ยิ่งใหญ่เสมอกัน นั่นมันคือความหมายของการดำรงอยู่ของเราบนโลกใบนี้ อย่างมีคุณค่า อย่างมีพลังในทุกๆวัน นึกถึงใบหน้าของเขาให้แจ่มชัด แล้วส่งพลังความรักอันบริสุทธิ์ผ่านชั้นบรรยากาศ ไปถึงเขา บอกเขาว่าเรารักเขา และเราเองก็โอบรักความรักจากเขาเช่นกัน จากนี้ ขอให้พวกเราทำความรู้สึก จินตนาการถึงเหตุการณ์ที่สำคัญ ที่เราต้องการที่จะขอบคุณ มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เติบโต ประทับใจ อิ่มเอม ประสบความสำเร็จ มีความสุข หรือแม้กระทั่งที่เป็นเหตุการณ์ที่เราได้บทเรียน ให้เราได้ตระหนักรู้ครั้งสำคัญในชีวิต ในการไปต่อ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยลืมเลย มันเป็นเหตุการณ์ที่เราอยากจะขอบคุณอยู่เสมอ นึกถึงเหตุการณ์นั้น แล้วส่งพลังความรู้สึกขอบคุณ ไปให้คนที่เกี่ยวข้อง ไปให้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจ ภูมิใจ และได้เรียนรู้ ขอบคุณ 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 จากนี้ให้ทุกคนจินตนาการถึงภาพสำเร็จในชีวิต เป็นจอทีวี หรือจอภาพยนตร์ เป็นสี่มิติ มีสีสัน มีกลิ่น สัมผัสได้ถึงบรรยากาศ อากาศ อุณหภูมิ แม้กระทั่งรสชาติและการสัมผัส ภาพยนตร์สี่มิตินี้ ให้ทุกคนแต่งเติมความสำเร็จของตัวเอง ว่ามันอยู่ในสถานที่ไหน มีใครอยู่ในนั้นบ้าง บรรยากาศเป็นแบบไหน มีการพูดคุยเป็นอย่างไร ความสำเร็จนี้ มันอิ่มเอม มันมีความสุขขนาดไหน จากนี้ให้เราเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าไปในบรรยากาศนี้ด้วยตัวของเราเอง สาม สอง หนึ่ง ก้าวเข้าไป ขณะนี้คุณอยู่ที่ไหน มีใครอยู่ข้างขวาคุณบ้าง ข้างซ้ายมีอุปกรณ์อะไรวางอยู่ บรรยากาศมันเป็นที่ไหน อาจจะเป็นบ้านของคุณ มันใหญ่โตหรูหราอย่างไร หรือเป็นที่ทำงาน เป็นสถานที่พักผ่อน ให้ลงลึกในรายละเอียด การสัมผัส ไม่ว่ากับผู้คนที่เรารัก สัมผัสอุปกรณ์ หรือกลิ่นของสถานที่นั้นมันเป็นแบบไหน เสียงบรรยากาศมันเป็นอย่างไร การพูดคุย การยิ้มแย้ม เสียงหัวเราะ คนที่รักมีใครบ้าง นึกถึงใบหน้าอิ่มเอมของพวกเขา เขาแต่งตัวอย่างไร เราเองอยู่ในชุดแบบไหน เราทักทายกันยังไง ความสุขนี้เขาพูดกับเราว่ายังไงบ้าง แล้วเราเองตอบกลับเขายังไงบ้าง แล้วคนอื่นๆล่ะ ที่ได้รับประโยชน์จากผลสำเร็จของชีวิตของเรา มีใครบ้าง ที่เราส่งผลกระทบให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาขอบคุณเรายังไง ที่เราเป็นคนคนนี้ การประสบความสำเร็จนี้ ในบรรยากาศนี้ที่เป็นโอกาสอันสำคัญ ที่มันเป็นเหตุผลอันยิ่งใหญ่ในการดำรงชีวิตอยู่ของเรา มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องประสบความสำเร็จ เพราะภาพความสุขนี้ที่ทำให้คนที่รักมีความสุข เพราะภาพความสุขนี้ที่ทำให้เราเองภาคภูมิใจ ที่ภาพความสำเร็จนี้ทำให้เราสามารถส่งผลกระทบให้คนในวงกว้างออกไป ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของเรา คนในชุมชนของเรา หรือคนในประเทศนี้ เศรษฐกิจของประเทศนี้ จากนี้ให้คุณแต่งเติมภาพจินตนาการความสำเร็จนี้ ให้เป็นไปตามกระดานความฝันของคุณ รายละเอียดอะไรที่คุณต้องการเติมเข้าไปให้สมบูรณ์อีก สถานที่แห่งไหนที่คุณต้องการจะไป แต่งเติมให้สมบูรณ์ที่สุดตามความปรารถนา พร้อมความรู้สึกอิ่มเอมและขอบคุณ เพราะมันกำลังเกิดขึ้นอยู่นาทีนี้แล้ว มันกำลังเกิดขึ้น เรามาถึงแล้ว จากนี้ใส่รายละเอียดตามที่คุณต้องการลงไป ในบุคลิกภาพใหม่ ในหัวใจดวงใหม่ของคุณที่เป็นคนสำเร็จแล้ว แล้วโค้ชพี่น้อยจะให้สัญญาณนำคุณกลับมาสู่ปัจจุบันในตอนท้าย จากนี้ให้เตรียมตัวกลับมาที่ปัจจุบัน ด้วยบุคลิกภาพใหม่ ด้วยจิตใจใหม่ ของความที่เป็นคนนั้น คนที่ประสบความสำเร็จแล้ว โค้ชพี่น้อยจะให้สัญญาณนับจาก สามถึงหนึ่ง สาม ทำความรู้สึกสดชื่น สอง เราเป็นคนใหม่ในร่างใหม่ ที่ทุกเซลล์ถูกยกระดับแล้ว เรามีหัวใจดวงใหม่ พร้อมที่จะกลับคืนมาสู่ปัจจุบัน และทำสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้น แบบภาพความฝันนี้ หนึ่ง กลับเข้ามาสู่ปัจจุบัน